มังกรครับ
กับข้าวมื้อแรกของมังกรนะครับผม อาหารมื้อแรกครับผม
นิดเดียวก่อน นิดเดียวเลยอะ
อ่าอ่าอ่าอืมอ่าอืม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 
จะได้กินไหม มือซ้ายวางถ้วยไว้
ดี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 
เฮ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม
เป็นไง เป็นไงครับ
ที่ทำหน้า
อาการมันเป็นยังไงครับ อาการเป็นยังไงครับ อาการเป็นยังไงครับ เห็นไหม อาการเป็นไงครับ อาการเป็นไงครับ
เอาไม่เข้าปากนะ
อาการมันเป็นยังไงครับ อาการเป็นยังไงครับ
<laughs> เฮ้ยเริ่มอร่อยแล้วเริ่มอร่อยแล้ว
อาการมันเป็นยังไงครับ
เริ่มอร่อยแล้ว
บอกมามาสิอาการมันเป็นยังไงครับ
เออ
อาการมันเป็นยังไงครับ อาการมันเป็นยังไงครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปเยอะไป อาการเป็นยังไงครับ อือหือ
โอ้ยติดใจแล้ว
เป็นยังไง
ติดใจแล้วใช่ไหม
เออ เออ เป็นยังไงครับ เป็นไง อร่อยไหม
เออกินหมดเลยกินหมดเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม ไหม ไม่จับเลยไม่ คิดเหรอ คิดก่อนเหรอ เอ๊ะมันรสชาติยังไงนะ คิดก่อนเหรอ
อร่อยแน่เลยเนี่ย
คิดก่อนเหรอครับอุ้ยมีดึกดึกด้วยมีสั่นดึกดึกด้วย มีสั่นดึกดึกด้วย อาการมันเป็นยังไงบอกมาม่ามาสิ อาการมันเป็นยังไงอาการโอ้โห
อร่อยละสิ เจอสูตรนี้เข้าไปอร่อยละสิ
อื ม อาการมันเป็นยังไง
อร่อยละสิ
อาการมันเป็นยังไง
โอ้โหกินใหญ่เลยนี่เจอกับข้าวปลาเข้าไป
เป็นไงฝีมือป๊าป๊าอร่อยไหมครับ ฝีมือป๊าป๊าอร่อยไหมครับ นี่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อ้าวเขาจะกินอีก
ก็ได้ไง อร่อยไหมครับ
เออจะกินอีกเนี่ย
เดี๋ยวอย่างนี้เหรอ
เออ
ปูปูอย่างนี้เหรอ อ้ำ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  อ้ำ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  มันเป็นยังไง
อร่อยใหญ่เลยนี่
มันเป็นยังไง
อร่อยใหญ่เลยเนี่ย
มันเป็นยังไง
หืม อร่อยใหญ่เลยเนี่ย
มันเป็นยังไง
อร่อยใหญ่เลยเนี่ย
อร่อยเลยเหรอครับ อร่อยเลยเหรอ อร่อยเลยเหรอ
<laughs>
อร่อยเลยเหรอเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกเหรอครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้โห มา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 เอออื
กินเก่งนะเนี่ย
ม อืม
กินเก่งนะเนี่ย
อืมฟินเหรอ มันฟินเลยไหม
โอ้ยเจอกับข้าวปลาไป
มันฟินเลยไหม มันฟินเลยไหม มันฟินเลยไหมครับ มันฟินเลยไหมครับ
เอายังกินอีกยังกินอีกครับยังกินอีก
กินน้ำอ่ะมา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  อ่าอ้าปากอ้าปาก อ้ำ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  อ้ำอ้ำอือหือ อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องเดี๋ยวกินเอง
อือหือ เป็นยังไง อะไรเอาอีกเหรอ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 ตักกันมาตักกันเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเออ
เอาอีกเอาอีก เอาอีก ไม่ทันใจแล้วไม่ทันใจแล้วเนี่ย
อื
เจอของอร่อยเข้าไปไม่ทันใจแล้วเนี่ย
ม
อย่าไปพูด
เอ้า ทำไมเติมน้ำหน่อยไหม เติมน้ำก่อนไหมเติมน้ำก่อนไหม เติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อนครับเติมน้ำก่อนครับอ่ะเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน อืมเติมน้ำก่อนอืม เติมน้ำก่อนเติมน้ำอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาน้ำนิดนึงนิดนึง
ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำ
ให้มันไอ้นี่เข้าไปหน่อย น้ำอืม
ไม่เอาไม่เอาน้ำ
อืม ไปไหมเนี่ย ไหม ไหมครับ
ลองดูว่า ว่าจะเข้าไปใกล้ๆปากดูกินไหม
อืมโอ้โห
นึกว่าจะกินนิดเดียว ซัดซะไม่เหลือเลย
โอ้โห
สมก็เป็นมังกร
โอ้โห
<laughs> สมก็เป็นมังกรเลย
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ อ้ำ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 
เออยังจะกินอยู่อีก
อ้ำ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 ปากก่อนลูกอ้ำอ้ำอ้ำอืม มามาอืม อืม เอาอีกเหรอ ติดใจเหรอครับ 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 ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอ่าอ่าอ่ามาอ้ามอือหือ อือหือโอ้โหอร่อยเหรอคะ อร่อยเหรอ ป๊าป๊าทำให้กินอร่อยเหรอ อร่อยเหรอคะเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไงบอกมามาสิ เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ้ำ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 อ้าวโอ้โห เออ เอากินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวให้มัน ลงไปในคอด้วยเอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย อืม
น้ำอ่ะเดี๋ยวเอา ใส่ ขวดนมให้ดูด้วยนะ
เอาไหม เอาไหมโอ้เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
โอ้มันจะ มันจะกินเก่งเกินไปแล้วนะ
เอาอีกเหรอโอ้โหเดี๋ยวท้องจะแตกแล้วเนี่ย
อืม มันจะกินเก่งเกินไปแล้วนะ
ไม่ต้องกินนมแล้วนะเนอะอืม เดี๋ยวไปหาคุณหมอเสร็จค่อยกินนมนะครับ
<laughs>
จะหมดแล้วนะเนี่ยมังกร
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวจะตั้งชื่อเมนูไว้ก่อน
อ่า อือหือ เป็นไง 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 อร่อยครับ อร่อยใช่ไหมครับ อืมอร่อยเหรอ โอ้อร่อยเหรอครับเนี่ย เอาอีกไหม อิ่มยัง อิ่มไหมครับ เอาอีกเหรอ อิ่มไหมครับ จะหมดแล้วคะเนี่ย โอ้โหอ่ะอ่ะมามามาอ่ะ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 
ไม่กินแล้ว ยังกินอีก
อืม อืมอืม
<laughs>
อืม เป็นไง เป็นไง อืม เอาอีกไหมอีกไหมไหมอ่ะลาลาลา มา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  อือหือ อือหืออือหือ
เอามัน
น้ำไหมน้ำก่อน นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวหลบน้ำนิดเดียวอือ อืม